สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok M:Classic นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับวิธีการหารูนทองหรือเฟือนทองนะครับเอาง่ายๆว่าที่มันเขียนว่า Golde Medal กับ Contribute นะครับผมซึ่งมีหลายคนเนี่ยสอบถามกันว่ามันมีวิธีเนี่ยไหนบ้างที่มันจะสามารถหาไอ้รูนทองตัวเนี้ยนะครับไอ้ Golde Medal เนี่ยนะครับผมหรือ Contribution อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับหรือแต้ม Contribute เนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับ มันมีกี่วิธีที่มันสามารถหาได้ผมจะรวมมาไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมเนี่ยรู้หมดหรือยังแต่บอกเลยว่ามีหลายที่นะครับผมในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปรับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากกับร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับผมใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณต้องการจะเติมเกมอื่นเนี่ยก็มีให้บริการกันด้วยนะครับผมสนใจเติมเงินเกมไหนแพ็คไหนนะครับก็กดที่ลิงก์อันใต้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเรามาดูรูปร่างหน้าตาก่อนครับไอ้เจ้าตัว Golde Medal เนี่ยนะครับก็คืออันนี้หรือว่า Contribute เนี่ยคืออันนี้นะครับผมก็คือ2แต้มเนี้ยมันจะเป็นแต้มหลักที่เอาไว้อัพเฟืองนะครับผมในตัวละครของเราหรือจะเรียกว่ารูนแล้วกันนะผมจะใช้แทนคำว่ารูนแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับซึ่งการอัพรูนเนี่ยมันก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยนะครับมันเก่งขึ้นเยอะมากนะครับผม เวลาคุณกดเข้าไปเนี่ยนะครับผมตอนนี้นะครับตัวของผมเนี่ยถ้าเกิดว่ารีมาตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสัก340 350ได้ปะ ประมาณสัก350กว่าเฟืองแล้วนะครับสีทองนะ ส่วนแต้ม contribute ก็จะมีประมาณเนี่ยแสนกว่านะครับ150,000กว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะในระดับแบบ ในระดับหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้เติมอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ID นี้เนี่ยเติมไปแค่ 4,000 นิดๆเองนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วการเติมเข้าไปมันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อเฟืองทองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า คุณน่ะจะรู้วิธีการหามันมา หรือเปล่านะครับผมโอเคเรามาเริ่มวิธีการแรกเลยแล้วกันนะครับวันนี้มันหมาดเลยนะครับผมก็คือวิธีแรกที่คุณจะสามารถหามันได้เนี่ยนะครับผมก็คือกิจกรรม UFO ก่อนเลยนะครับผมมันเป็นหน้ายังไงเอาง่ายๆผมบอกไว้นะตอนนี้ก็คือมันจะมาวันพุธเวลา 2 ทุ่มแต่ก่อนที่มันจะถึง 2 ทุ่มเนี่ยคุณต้องมารอแล้วสักประมาณทุ่ม 50เนี่ยเริ่มมาตั้งตี้รอได้แล้วนะครับแล้ววิธีการลงนะครับแนะนำว่าให้1คนนะครับกดนะครับผมมันจะมีสัญลักษณ์เนี่ยโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับข้างสมุดคำว่าคำถามตรงนี้นะครับผม เป็นตราเหมือนโล่อะไรสักอย่างเนี่ยโผล่ขึ้นมาเมื่อมันขึ้นมาปุ๊บคุณเข้าได้ทันทีเลย พอคุณเข้าไปปุ๊บนะครับผมให้ทุกคนในปาร์ตี้คุณกดตามคุณเข้าไปนะครับห้ามกดเข้าเองถ้าเกิดว่าคุณกดตรงนี้ต่างคนต่างกดมันจะไปคนละห้องกันครับนี่คือเทคนิคแรกนะครับผม ต่อมาครับเทคนิคที่2พอคุณเข้าไปถึงเนี่ยให้คุณล็อกมอนนะครับที่ชื่อตัวที่มันมีตัว cat นำหน้าเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนยังไงใดๆนะครับผม ไปครับตึ้งนะครับนี่ โอเคมันประมาณนี้นะครับเมื่อคุณเข้ามาเนี่ยนะครับผม เหรียญนะครับมันจะได้ก็คือเหรียญชื่อว่าเนี่ยนะครับผม Flora Star Coin นะครับผมซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยผมก็จะได้มา1,000แล้วแต่1,000พันกว่ามันแล้วแต่ว่าในห้องนั้นๆเนี่ยมันฆ่าบอสกันเร็วแค่ไหนคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้นะครับผมว่าการลงกิจกรรมเนี้ยคือเอาง่ายๆว่าบางคนก็รู้แหละแต่ก็ปล่อยกันส่งๆนะครับล็อกบอสเอาไว้เพื่อโจมตีบอสฆ่าบอสด้วย ดังนั้นการที่จะได้เฟืองน้อยหรือเฟืองเยอะมันขึ้นอยู่ที่ห้องนั้นๆว่าคุณจะจบบอสเร็วแค่ไหนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณยิ่งฆ่าบอสไวนะครับเวลาในการฆ่าแมวในนี้นะครับมันก็จะน้อยลงนึกออกปะ พอเวลาบอสลงมาเนี่ยทุกคนน่ะจริงๆแล้วก็ต้องไปตีแต่มอนครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะได้ของที่มันเยอะนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ของเยอะนะครับในส่วนของเหรียญนะครับ Polar Star Coin เนี่ย นะครับมันก็ต้องฆ่าบอส ให้นานที่สุดหรือไม่ต้องไปตีบอสเลยก็ได้ครับตีแม่งแต่แมวอย่างเดียวนะครับยิ่งตีแมวเยอะแค่ไหนเนี่ยมันจะได้เหรียญเนี่ยเยอะเท่านั้นนะครับผมถ้าคุณเข้าปาร์ตี้กันเนี่ยคุณอาจจะได้1,000 กว่านะครับแล้วก็ใช้วิธีที่ผมบอกก็คือกดตามหัวหน้าปาร์ตี้เข้าไปนะครับมันจะไปอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็กระจายกันตีไม่ใช่เดินตามกันตีนะครับ อันดับแรกคุณกดตามนะครับเข้าหัวหน้าปาร์ตี้พอเข้าไปถึงในห้องปุ๊บคุณต้องกระจายกันตีครับผมไม่ใช่ว่ากดตามกันตลอดชีวิตนะครับผม แล้ว ตอนที่คุณเข้าไปผมเตือนอีกนิดนึงนะครับผมมันจะมี loop ที่บอสลงมาพอบอสลงมาเนี่ยทุกคนจะหยุดนิ่งนะครับauto attack จะหลุดออกหมดนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยบางคนไม่รู้นะครับเลยทำให้บางคนเนี่ยได้น้อยนะครับเมื่อบอสมันลงมาให้เราโจมตีนะครับผมมันจะตัด auto attack ของเราออกเราต้องกดโจมตีใหม่นะครับผม บางคนลืมนะครับผมบางคนปล่อยแล้วก็ไปทำงานขับรถบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็เลยได้น้อยนะครับแล้วก็ห้ามตีตามกันนะครับทุกคนต้องแยกกันตีหมดเลยนะครับเพื่อที่ให้ได้ผลประโยชน์เยอะที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าฆ่าบอสตายช้าที่สุดเนี่ยนะครับคุณก็จะยิ่งมีเหรียญเยอะนะครับพอคุณได้เหรียญมาใช่ไหมครับอ่ะทำไงครับเราไปกันต่อ พอตอนนี้คุณได้เหรียญตัวนั้นมาแล้วนะครับผมนี่ นะครับคุณกดที่คำว่าใช้ครับเห็นไหมพอมันเข้ามาเนี่ยจะมีให้คุณแลกแล้วเห็นไหมครับ Golde Medal นะครับตรงนี้เนี่ยในแต่ละอาทิตย์เนี่ยผมจะแลกได้ฟรีๆตรงนี้ประมาณ10เหรียญหรือ10กว่าเหรียญด้วยนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่จะได้เป็นพันนะครับถ้าในกรณีที่ยิงคนเดียวเนี่ยผมเคยลองยิงคนเดียวดูจะได้อยู่ประมาณ 800 700 800นะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่800 up นะครับเพราะว่าลองดูอย่าลองแค่ครั้งเดียวนะครับลองยิงคนเดียวแล้วก็เอาพระเดินตามนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นปาร์ตี้จะได้เป็นพัน up นะครับผมและอย่าลืมว่าคุณจะต้องกดโจมตีใหม่ตอนบอสลงมาทุกคนเพราะว่าบางคนนะครับไม่ได้กดโจมตีใหม่ก็แค่ยืนอยู่อย่างนั้นดังนั้นก็คุณก็ยืนดูดของเพื่อนเฉยๆนะครับดังนั้นก็เตือนเอาไว้นะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่คุณสามารถแลก Golde Medal ได้แต่ ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะแลกแต่ Golde Medal ตลอดชีวิตนะครับผมไอ้ Golde Medal เนี่ยเมื่อมันถึงตรงจุดจุดหนึ่งที่คุณสามารถเล่นไปได้แล้วอ่ะคุณก็ไม่จำเป็นต้องกดมันแล้วให้คุณไปกดใบนี้แทนนะครับผม card pack เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมไอ้ Playing Card Pack เนี่ยโคตรดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดมาได้การ์ดสีแดงเนี่ยจะทำให้คุณยิงแรงมากนะครับเพราะว่าในส่วนของการ์ดสีแดงมันจะมีให้อัพแบบยิงทุกธาตุแรงขึ้นอะไรพวกนี้ยิงคนแรงนะครับผมหรือว่าเป็น crit damage อ๋อไอพูดผิดนะครับจะยิงธาตุอ่ะมันอยู่สีเหลืองนะครับผมแต่สีแดงเนี่ยจะเป็นแบบพวก auto attack ใช่ไหมแบบ attack แล้วก็เป็น cri อะไรพวกนี้ครับผม ประมาณนี้พวก attack พวก cri พวกค่า pen M pen เจาะเกาะพวกนี้จะอยู่ในสีแดงดังนั้นถ้าเกิดว่าได้การ์ดสีแดงเยอะๆเนี่ยนะครับจะทำให้คุณนะยิงแรงนะครับดังนั้นถึงบอกว่าเกมนี้บางทีมันอยู่ที่ไส้ในด้วยนะครับถ้าไส้ในคุณเยอะมันแรงครับบางคนบอกเฮ้ยทำไมใส่ของแค่นี้ยิงแรงจังยิงจะล้านแล้วนะครับผม ก็มันอยู่ที่ไส้ในด้วยนะครับ โอเคก็จบไปครับตรงนี้ก็เป็นแค่เตือนเอาไว้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้วันอังคารจำไว้นะครับ2 ทุ่มให้มาก่อน2 ทุ่มนะครับทุ่ม55เนี่ยเตรียมตัวให้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีไอคอนขึ้นมาทางขวาบนนะครับคุณก็กดเข้าไปซะแล้วก็กดตามจบนี่คือวิธีแรกในการหานะครับต่อมานะครับผมวิธีที่2ครับมันอยู่กลางเมืองครับผมไปครับ กระดอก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 ก็แก๊กกระดอกก็แก๊กนะครับผม ขี่เวสป้าไปแบบชิวๆนะครับผม ตรงนี้ครับ Honor Merchant นะครับอันนี้ครับผมเรียกแล้วกัน Honorary อะไรสักอย่างเนี่ยมันคือเอาง่ายๆว่ามันคือแต้ม Guild War นะครับเนี่ยเห็นไหมครับที่เป็นเหรียญสีทองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณจะต้องมีกิลก่อนในการที่คุณจะได้เหรียญนี้เนี่ยเราไม่รวมว่าวิธีเอาไปแลกมานะจริงๆเอาไปแลกเหรียญนี้มาก็ได้แต่ว่าไม่คุ้มนะครับผม เอาง่ายๆว่าคุณต้องมีเหรียญเนี้ยนะครับผมใน1อาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีกิลเนี่ยนะครับมันจะได้จากการบริจาคในบ้านกิลมันจะได้จากการลง Guild War การลง WOC นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีกิลอยู่เนี่ย ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยบอกเลยว่าได้เป็นหมื่นนะครับผมดังนั้นคุณจะต้องเอา เหรียญกิลเนี่ยนะครับหรือแต้ม Honor เนี่ยมาแลกเฟืองทองตรงนี้ครับ นี่ผมแลกไปจนจะหมดแล้วนะครับผมเหลืออีก3เหรียญก็ครบแล้วผมจำไม่ได้ว่ามันได้ประมาณสัก30หรือ40เหรียญนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับจะแลกได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ contribution ตรงนี้ก็ด้วยนะครับก็แพ็คหนึ่งมันแพ็คละ400แต้มมาถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันแลกได้เนี่ยผมแลก max ไปแล้วนะครับนี่500แต้มครับโอ้โหมีทิ่มจะทิ่มตาบอดแล้วนะครับผมก็คุณก็กดให้ครบเลยนะครับที่มันมีกำหนดอ่ะสมมติว่ามันมีให้คุณซื้อ20แพ็คคุณก็ซื้อ20แพ็คเลยนะครับเพราะว่าแต้ม Honor เนี่ยบางคนเอาไปแลกแฟชั่นเลอะเทอะนะครับผม ผมจะบอกให้แฟชั่นผมก็เข้าใจผมก็เป็นคนติดแฟชั่นเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเอาเหรียญพวกนี้มาซื้อของพวกนี้ในแต่ละอาทิตย์จะดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่จำเป็นต้องใช้แฟชั่นบ้านกิวก็ซื้อได้นะครับแต่คุณก็ รอบหน้าเนี่ยคุณก็ควรจะมาแลกตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ทำให้คุณเก่งขึ้นเยอะนะครับผมก็คือ Golde Medal นะครับแล้วก็ Contribute นะครับได้จากการแลกด้วยแต้ม Honor ด้วยนะครับผม นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับผม เราไม่รวมจากตรงกิจกรรมนะครับผมที่เขามาแจกๆนะ พวกนั้นคุณก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเหรอ มันจะมีดันนี้ที่ได้แต่อันนี้ไปข้ามไปก่อนนะครับผม แล้วก็อันนี้มีไหมเอ่ยที่ผมลงไปแล้ว จบไปแล้ว อ๋ออันนี้นะครับวาฮาร่าครับนี่คืออีกที่หนึ่งในการหา นะครับผมเฟืองนะครับผมหรือว่าเป็นพวกแบบว่า จะเรียกเฟืองหรือ rune ก็ได้ตามนี้นะครับผมก็คือเนี่ยครับ Golde Medal นะครับแล้วก็ Contribute นะครับจะได้จากการลงดันวาฮาร่าก็คือดันกิลนะครับเวลาคุณลงไปเนี่ยนะครับคุณก็จะได้พวกไอเหรียญ Honor ด้วยนะครับเวลาไปฆ่าบอสแล้วการฆ่าบอสอ่ะนะครับมันจะให้ฆ่า5ตัวนะครับวิธีมันมี trick ตรงนี้ครับสมมุติว่าคุณสามารถเลือกบอสได้นะครับคุณดูครับที่เลเวล40นะครับแล้วดูที่ว่ามีบอสที่คุณต้องการไหม สมมุติว่าคุณอยากจะได้การ์ดเด็กเขามันหายากมากไม่มีให้เลือกใช่ไหม คุณก็เลือกไปตีเด็กครับพอคุณเข้าไปชั้นเลเวล40ปุ๊บคุณวิ่งไปหาเด็กอย่างเดียวเลยนะครับพอคุณเจอเด็กก็ฆ่าเด็กเสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น4/5ครับแล้วคุณก็ออกดันมาครับทีนี้คุณไปลองดูดิว่าดัน60อ่ะมันมีบอสที่คุณต้องการไหม สมมติว่าดัน60ไม่มีบอสที่คุณต้องการสมมุตินะ คุณก็ข้ามไปลง80สมมุติว่าเอ้ย80แม่งมีบอสที่คุณต้องการเปล่าวะอ่ะ พอดีว่าฉันอยากได้การ์ด Moonlight อ่ะคุณก็ลงไปตี Moonlight ครับตีตัวเดียวแล้วคุณก็ออกมาตรงนี้ก็จะกลายเป็น3/5ทีนี้บอสเลเวล100อ่ะคุณอยากได้หมาตุ๊ดเนี่ยตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วคุณอยากได้ม้าขาวกับตอมมี่ก็คือจบแล้วครบ3ตัวคุณตีให้จบเลย3ตัวตึ้งตึ้งตึ้งใช่ไหมพอคุณตีครบเสร็จคุณก็ออกดันมาเลยก็ได้ครับก็แค่นั้น นะครับแค่นี้เองคุณก็จบแล้วนะครับเพราะว่า ไอ้วาฮาร่าเนี่ยมันแค่ให้คุณลงไปเพื่อตีบอสนะครับผมตีบอสให้ครบ5ตัวนะครับผมก็แค่นั้นเองก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็จบไปครับเป็นอีกที่หนึ่งที่มันสามารถได้ เฟืองทองหรือรูนทองที่คุณเรียกกันนะครับผมต่อไปนะครับผม มีอีกไหมมีอีกไหม Endless Tower นี่ไม่น่าจะมีให้ได้นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีโอเค หมดแล้วนะครับผมต่อมานะครับเราไปดูวิธีต่อไปครับกดเข้าบ้านกิวครับ ปึ๊บนี่ ตรงนี้อยู่ที่กำลังทรัพย์อยู่ที่ทุนทรัพย์แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณไปล่าบอสเยอะน้อยแค่ไหนคุณเก็บขยะบอสไว้เยอะหรือไม่เยอะนะครับผมตรงนี้คุณเข้ามาถึงบ้านกิวปุ๊บคุณจะเจอทันทีครับมองซ้ายครับผมแฟบเข้าไป บริจาคกิวครับผมนี่ กดเข้าไปครับเห็นไหมส่วนใหญ่ผมจะบริจาคหมดแล้วผมจะบริจาคทุกรายการเลยนะครับ1 2 1 2เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะบริจาคหมดถ้าเกิดว่ามีขยะแล้วก็ต้องดูความคุ้มค่าด้วยนะแต่จริงๆตอนก่อนหน้านี้ผมเก็บหมดเลยนะผมบอกให้ผมเก็บหมดเลยครับแต่ว่าณตอนนี้เฟืองทองของผมอ่ะมันค่อนข้างจะเยอะแล้วแล้วก็ล้นแล้วพอที่จะเล่นได้แล้วดังนั้นผมจึงแลกแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละ1อย่างละ2อะไรอย่างเงี้ยอย่างละ1อย่างละ2อะไรอย่างเงี้ยนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ได้เร่งแล้วนะครับแล้วเราก็รอครับเนี่ยเวลามันจะมีครับออเดอร์ถัดไปมันก็จะเสริมดันขึ้นไปดันขึ้นไปจนข้างบนเนี่ยหลุดไปนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปจนข้างบนนี้หลุดไปครับข้างบนนี้จะหลุดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีของใหม่มาแทรกข้างล่างครับผมดังนั้นก็ดูเวลากันตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้เข้ามาบริจาคมาบริจาคซะด้วยนะครับผมเพราะว่าการบริจาคขยะบอสตรงนี้นะครับมันจะได้ทั้งคู่นะครับมันจะได้ทั้ง contribute นะครับแล้วก็มันจะได้ทั้งเฟืองทองนะครับก็อยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาบ้านกิวเราอะนะครับมันอัพสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าบ้านกิวแม่งอัพสิ่งปลูกสร้างตอนไหนไม่ได้เฝ้าหน้าจอตลอดเวลาใช่ไหมคุณต้องกดเข้าบ้านกิวมาฮะแล้วคุณก็กดตรงนี้ครับสิ่งก่อสร้างกิวครับแล้วก็กดคำว่าตรงข้างบนอ่ะอันข้างบนที่คำว่าสร้าง ถ้าอันไหนที่มันมีการอัปเกรดอยู่นะครับมันจะมีแสงหรือไม่ก็มันจะเขียนว่าอัปเกรดอยู่นะครับมันจะมีคำว่าอัปเกรดเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับอย่างเช่นตอนนี้คือยังไม่มีอันไหนเลยที่อัปเกรดนะครับเพราะว่าเพิ่งอัพไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมีอันไหนอัปเกรดอยู่เนี่ยนะครับผมมันจะมีคำว่าอัปเกรดขึ้นอยู่ นะครับหรือจะดูแสงหรือดูสีก็แล้วแต่คุณนะครับก็ประมาณตรงนี้นะครับผมแล้วก็การไปบริจาคกิวในรูปแบบการสร้างนะครับพวกสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ contribute หรือเฟืองนะครับแต่ส่วนใหญ่จะได้ contribute นะแต่ได้ทั้งคู่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะได้ทั้งคู่เหมือนกันครับ การบริจาคให้มันแบบว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างในกิวอ่ะก็ได้ทั้งคู่ครับ อันนี้นะครับผมแถมให้อีกนิดนึงนะครับผม
願いを言い。
なさい。いいえ、すべては
ตรงเทพธิดาอวยพรเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเห็นไหมครับ
オーディン様の導きなのです。
การ์ดแดงเนี่ยนะครับค่อนข้างสำคัญถามว่ามันสำคัญยังไงคุณลองดูดิ เลเวลหนึ่งได้ 1.25% ผมสมมุตินะคุณอัพไป9เลเวลเนี่ยเท่ากับว่าคุณได้คีย์เท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็น10เลเวลเป็น10เปอร์แล้วเห็นไหม ผมถึงบอกว่าไส้ในอ่ะมันต่างกันนะครับบางคนก็หาไปแลกการ์ดครับ เพราะว่าการได้การ์ดเนี่ยมันทำให้คุณน่ะยิงแรงขึ้นเยอะอย่างเช่นเนี่ย เห็นป่ะ Natural Damage นะครับก็คือ พวก damage ธรรมดาใช่ไหมอันนี้เป็น damage to demi human ก็คือยิงคนแรงใช่ป่ะยิง damage ธรรมดาแรงยิงคีแรงนะครับผมอันนี้ pen ก็คือ บอกเลยว่า pen นี่แรงทุกอนูไม่ว่าจะเป็นสายเจาะหรือเป็นสายกายภาพก็ต้องใช้ pen นะครับแต่ถ้าเป็นสายเวทจะต้องเป็น M pen นะครับผม ทีนี้ต่อมาก็คือ Attack นะครับเนี่ยก็อัพไปครับทั้ง pen ทั้ง ATK เนี่ยควรจะเอาก่อนเลยถ้าถามผมควรจะเอาอะไรก่อนนะก็คือ pen เนี่ยอันแรกเลยครับ pen นี่ไม่น่าจะเป็นค่าที่แรงที่สุดแล้วนะครับผม pen นี่แรงจริงครับแล้วก็ Attack ก็ได้หรือจะ crit damage แล้วแต่คุณครับคุณก็เลือกเอานะครับผม แต่ว่าตัวผมเองผมเล่นแบบนี้แล้วก็อัพแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม มีตรงไหนอีกไหมนะมีตรงไหนอีกไหมนะ มีตรงไหนอีกไหมนะตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ป่ะวะมีป่ะวะ จำไม่ได้ ว่า Battle Pass มันมีแจกเฟืองหรือเปล่า ผมขอเลื่อนดูก่อนนะ Battle Pass มีแจกการ์ด มีแจกแต้มแมว ปึ๊บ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 ไม่มีเฟืองว่ะ โอเคนะครับไม่มีเฟืองก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมก็ น่าจะครบและเท่าที่ผมรู้นะครับผมหรือถ้าลืมยังไงก็มีตรงไหนที่สามารถหาได้อีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้แล้วกันเพราะว่าบางทีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าบางทีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน บางทีแบบว่านึกไว้ว่ามีตรงไหนตรงไหนบ้างพอมาทำนั่งอัดคลิปอยู่ๆก็ลืมนึกออกป่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ ยังไงก็เล่นอย่างสนุกสนานแล้วกันบอกเลยตรงๆว่าภาคนี้เล่นง่ายจริงๆนะครับแทบจะไม่ต้องเติมเงินก็เล่นได้ครับเติมน้อยก็เล่นไหวครับยิงแรงเนี่ยตัวผมเนี่ย 4,000 บาทเองครับก็ลงได้หมดแล้วนะครับผม ไม่ต้องมานั่งให้ใครแบกครับแค่ตัวเองอะ ทำหน้าที่ตัวเองได้ยิงได้ก็จบแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีใครมาแบกครับลงได้นะครับเล่นได้ครับ ชิวๆนะครับผม แล้วก็ยิงแรงเลยแหละแรงพอสมควรเลยแหละครับก็เป็น damage ในตี้ได้อะนะครับผมก็ประมาณนี้แหละเท่าที่ผมเล่นแล้วก็ของผมก็ประมาณนี้แต่เดี๋ยวเร็วๆเนี้ยผมจะปลดด็อปเปอร์ดาวออกแล้วผมน่าจะยิงเป็นล้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาด็อปเปอร์ดาวออกแล้วก็จะใส่เป็นมิโนทอร์คู่แล้วนะครับผม แล้วก็ในภายภาคหน้าเราต้องรอดูตู้นะครับผมในตู้กลางคอนน่ะ เมื่อไหร่ที่มีการ์ด deck อ่ะต้องเตรียมสุ่มการ์ด deck ให้ได้ครับผมแต่ว่าคุณต้องรอมันการันตีก่อนนะต้องรอการันตีก่อนต้องสุ่ม2ครั้งครับแล้วก็เตรียมการ์ด mini boss เอาไว้ด้วยครับ24ใบนะครับ12ใบในการสุ่มครั้งแรกครับแล้วก็อีก12ใบที่2เนี่ยนะครับ เอาไว้การันตีการ์ดบอสนะครับผมโอเคไอเรื่องนี้เดี๋ยวไว้ยังไงผมก็ค่อยทำคลิปให้ใหม่แล้วกันยังไงก็อยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผม ZGODH ครับบริการเติมเกม Ragnarok M:Classic นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ